สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูเจ้า เอส เอ็ม ขุดสระโครงการ สระโครงการกรมพัฒนาที่ดิน ครับโดยอาจารย์อี้ อี้สายจก มาดูฝีมือการขับของอาจารย์อี้ครับ สวยไหมครับ ไม่ได้ใช้ปีกครับ การขุดสระสมทบนี่ต้องใช้ความชำนาญและใช้ฝีมือครับ ใช้ประสบการณ์ ต้องอ่านดินให้ออกครับ อ่านดินให้ขาด มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูฝีมืออาจารย์อี้ครับ เป็นดินเหนียว ไม่แข็งมากครับ กำลังขุดพอดี ขอบคุณที่รับชมครับ ไปชมกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ